เอาละครับจากนั้นเราจะมาดูขบวนที่5ครับของท่านนายอำเภอสฤษดิ์น้ำค้างครับอำเภอด่านช้างครับ โอ้อำเภอด่านช้างมาชุดใหญ่ครับแปลกแตกตาเลยครับล่มลายนะครับแล้วก็มาแสดงความเคารพท่านผู้เป็นประธานในพิธีครับท่านอำเภอสฤษดิ์น้ำค้างครับ เป็นประเพณีนะครับ ผู้นำชุมชนนะครับหลายๆท่านรวมใจกันมานะครับแสดงความเคารพท่านประธานและรายงานให้ทราบนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ ขอบพระคุณครับนี่นะครับ ท่านศักดาวังทองครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สองพี่น้องไปแล้วครับตอนนี้เป็นเรื่องของด่านช้างแล้วละครับด่านช้างนี่ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่นะครับยิ่งใหญ่ตระการตาครับ แสดงความเคารพด้านผู้เป็นประธานครับขอบพระคุณจากใจที่ได้นะครับ ดำเนินการอันเป็นประโยชน์นะครับต่อคุณภาพ ของชาวสุพรรณบุรีครับอำเภอด่านช้าง จากนั้นนะครับหัวหน้าส่วนราชการครับ นี่เป็น ด่านช้างนี่โอ้โห ถ้าใครได้ไปนะครับแล้วก็ไปได้ทุกอำเภอนะครับไม่เฉพาะด่านช้างว่าวันนี้เรามี10อำเภอนะครับแขกบ้านแขกเมืองมาแล้วประทับใจทุกอำเภอครับ จากนั้นจะเป็นคำขวัญของด่านช้างจะเห็นได้ว่านะครับนอกเหนือจากคำขวัญของจังหวัดสุพรรณบุรีที่นะครับเป็นรูปธรรมเป็นจริงแล้วก็นะครับทุกคนยอมรับแล้วแต่ละอำเภอนั้นก็ยังมีของดีแยกย่อยออกไปเป็นที่น่าชื่นใจจริงๆนะครับว่าโอ้โหแล้วปีนี้ครับตระการตาตระการใจเลยครับในแต่ละชุดนะครับ ด่านช้าง โดยท่านสฤษดิ์น้ำค้างครับเรามาดูคำขวัญครับ เขื่อนกระเสียวนะครับลือนาม ธรรมชาติงามล้ำนะครับวัฒนธรรมตะเพินขี้และอุทยานดีนะครับสน2ใบครับสำหรับรถต้นเทียนด่านช้างกว้าง2เมตร50ครับยาว12เมตรสูง4เมตร80ครับศิลปะไทยแสดงถึงหลักธรรมะพุทธศาสนาจัดทำเป็นพุทธบูชาสืบสานส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมจากเรื่องพระมหาชนก พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนหน้าขบวนคชปักษาศิลป์สัตว์หิมพานต์ผสมระหว่างช้างมนุษย์นกแสดงถึงความสง่างามความน่าศรัทธาทรงพลังอำนาจตอนกลางนะครับท้าวสหัมบดี อาราธนาพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดชาวโลก ในตอนท้ายขบวนนะครับพระพุทธเจ้าทรงโปรดชฎิลสามพี่น้องพร้อมด้วยบริวาร 1,000 คนนะครับโดยโทษของไฟ3กองไฟราคะไฟโทสะและไฟโมหะครับ จากนั้นจะเป็นริ้วขบวนวัฒนธรรมครับ เป็นวัฒนธรรมนะครับ จากละวาครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมนะครับ การฟ้อนนะครับ ขณะนี้ท่านกำลังชมขบวนที่5อำเภอด่านช้างนะครับ ชุดแต่งกายนั้นเป็นชุด นะครับพื้นเมืองที่สวยงามนะครับเรียกว่าจัดเต็มมามอบเป็นของขวัญให้เลยนะครับชุดใหญ่เลยนะครับ เอาละครับ เรามาดูความงดงามนะครับกับชุดฟ้อนจากอำเภอด่านช้าง นะครับ ตอนนี้กำลังจัดรูปขบวนเพื่อที่จะปรับแผนการแสดงนะครับให้ตรงทุกจุดครับตั้งแต่คณะกรรมการและกึ่งกลางกับ ท่านประธานนะครับกิตติมศักดิ์ท่านประธานในพิธี เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ โอกาสนี้ครับกับ ขบวนที่5อำเภอด่านช้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ เป็นความพร้อมของด่านช้างในการจะแสดงนะครับต่อหน้าประธานและท่านผู้มีเกียรตินักท่องเที่ยวทั้งหมดครับพร้อมด้วยสายตาของกรรมการเอาละครับ เชิญครับ นี่ถ้าเห็นด่านช้างคงเห็นอุปกรณ์ลักษณะนี้แล้วครับต้องมีทีเด็ดแล้วครับ เป็นการนะครับเพื่อความเป็นมงคลครับนำมาคารวะ ใบหน้าใบตาและยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมีความภูมิใจที่ได้มาแสดงต่อหน้าเลยนะครับ ขยันฝึกซ้อมกันมาครับ คิดว่ากรรมการก็หนักใจครับแต่ที่เป็นกำไรสายตานี่คือท่านผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับว่าสุพรรณบุรีนั้นมีความพร้อมเพรียงในการจัดงานนะครับยิ่งใหญ่ระดับประเทศเพียงใด พื้นที่สายตาทั้งหมดนะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับตั้งแต่ช่วงของนะครับศาลแขวงเนี่ยตั้งแต่แขวงการทางเนี่ยนะครับ ถึงหอนาฬิกาและไปจุดที่โรงแรมวาสิทธิซิตี้นะครับขณะนี้พี่น้องประชาชนนั่งอัฒจันทร์และอยู่บนนะครับอยู่ในจุดที่ เนืองแน่นไปด้วยท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่อำเภอด่านช้างได้ เข้าสู่จุดสำคัญแล้วนะครับ ขบวนที่ 6 ต่อเนื่องกันไปก็คืออำเภอเดิมบางนางบวชและขบวนที่ 7 คืออำเภอศรีประจันนะครับ8หนองยะไซ9อู่ทองและปิดท้ายด้วยอำเภอบางประมานะครับ ตอนนี้ มาครึ่งทางแล้วครับ5ขบวนที่ 5ด่านช้าง มีทั้งรวงข้าวแล้วนะครับแล้วก็พัดใหญ่ครับคงจะได้แสดงความหมายสื่อความหมายให้เห็นนะครับทั้ง ดีไซน์ออกแบบให้ สอดคล้องกับจังหวะด้วยนะครับ โอ้โหนะครับสวยงามครับ นี่นะครับแล้วสอดคล้องกับความเป็นพี่น้องชาวด่านช้างนะครับ ก็คงจะจำได้นะครับด่านช้างนี่ต้องเดินโถกเถกครับไปเจอเดินโถกเถกได้ในงานกระจาดนะครับงานเทศกาลงานกระจาดครับวันนี้เอาโอ้โหครับจบได้สวยงามครับ เรียกเสียงปรบมือได้งดงามครับการออกแบบนี่เป็นของสุพรรณบุรีครับ10 อำเภอนี่สุดยอดครับ นะครับงดงามครับ นี่นะครับรักษาความสะอาดร่างกายบ้านเรือนชุมชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมีประชาธิปไตยประหยัดออมนิยมไทยมีมารยาทไทยนะครับแล้วก็ส่งเสริมนับถือศาสนานะครับสุดยอดครับ มีวินัยจราจรตรงต่อเวลาเรียงลำดับในการเข้ารับบริการนะครับปฏิบัติตามกฎข้อบังคับและไม่พัวพันยาเสพติดโครงการคุณภาพคนของพระท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่11ครับหลังจากขบวนฟ้อนไปแล้วครับกรรมการคงจะหนักใจครับเพราะ5อำเภอมานี้นะครับมีความหมายมีการออกแบบมีการประยุกต์ใช้จังหวะดนตรีที่สนุกสนานและมีรูปแบบที่ตรึงตราตรึงใจแล้วเครื่องประดับเสื้อผ้าหน้าผมดอกไม้ดอกประดับนี้โอ้โหจัดหนักทุกอำเภอเลยนะครับเรียกว่าสุดยอดนะครับ สุดยอดขนาดขอทานยังดูดีเลยครับเมื่อกี้นะครับ <laughs> นะครับเอาละครับหลังจากเครื่องเสียงไปแล้วเราจะมาดูนะครับชาติพันธุ์ก็เช่นกันครับสองพี่น้องไปใหญ่ขนาดไหนครับด่านช้างสองพี่น้องยังใหญ่ขนาดครับช้างนะครับด่านช้างนี่ครับมาด้วยวัฒนธรรมชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงครับ หญิงชาวกะเหรี่ยงจะแบกกระบุงข้าวถือขันโตกผ้าทอกะเหรี่ยงชายกะเหรี่ยงถือตุงและฉัตรซึ่งเป็นเครื่องสูงของชนเผ่านะครับนี่เป็นคณะรำตรงกระบวนคนต่อขาด้วยนะครับต่อไปใช่ไหมครับ นี่ครับ อยู่ที่วังยาวด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ โอ้นี่เป็นเห็นไหมครับ มีความแปลกตระการตานะครับและด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับทุกคนก็อยู่อย่างผาสุกครับและเมื่ออยู่ในแผ่นดินสุพรรณบุรีก็คงเป็นที่ทราบเป็นที่ประจักษ์นะครับว่า จังหวัดสุพรรณบุรีของเรานั้นเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับอยู่แล้วมีความผาสุก อย่างยิ่งครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจที่ได้สื่อออกไปให้กับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับและชาวต่างประเทศได้เห็นภาพลักษณ์นะครับจริงๆที่เป็นรูปธรรมในหัวใจที่ถ่ายทอดออกมาในเทศกาลแห่เทียนพรรษาสืบสานงานหัตถศิลป์แห่เทียนพรรษาสุพรรณบุรีครับเดี๋ยวดูครับรูปแบบของการเดินบนไม้ไผ่ซึ่งติดตราตรึงใจว่ามาทุกปีแล้วก็เข้มแข็งสวยงามทุกปีครับเดินโถกเถกนี่แหละครับ นะขบวนคนต่อขาละครับ นะครับ เราจะเห็นนะครับ ว่าเป็นอย่างดีนะครับชาวกะเหรี่ยงนี่แบกกระบุงข้าวนะครับกระบุงข้าวนี่ก็ถือว่าถ่ายทอดออกมาให้เห็นเลยนะครับว่ากระบุงนั้นสำคัญกับวิถีชีวิตมากเขาก็แบกไว้หมดครับแบกความจงรักภักดีด้วยความสุขนะครับแบกวิถีชีวิตนะครับ ความชื่นชมในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่เยาวชนครับเมื่อสักครู่นี้จะมายังไงก็ตามมาเป็นไก่มาเป็นปลาก็ตามครับนี่ครับ คนแบบนี้นี่ครับเรียกว่าคนติดดินโดยใช้ไม้เชื่อมครับ <laughs> นี่ครับ โรงเรียนบ้านห้วยหินดำ นะครับโอ้โหท่านดูนะครับยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย ยิ้มแล้วนะครับคงหันหน้ามาลำบากครับ นะครับ หันหน้าทำประธานหน่อยลูกหันหน้ามาทำประธานหน่อยค่ะค่ะขอบใจลูก นะครับ โอ้โหแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่านะครับใครสูงกว่ากันตอนนี้นะครับ อากาศข้างบนเป็นไงบ้างลูก ดีนะลูกนะ นะครับ อย่าให้โบกมือเลยครับ <laughs> นะครับหลายคนทักทายบอกให้โบกมือหน่อยไม่ได้เลยไม่ได้อยู่ในสนาม FC นะครับโบกมือไม่ได้เลยครับถ้าโบกมือล่วงป๊บเลยครับ นะครับ เอาแล้วครับนี่ครับโอ้โหจัด คณะกรรมการหนักใจแล้วครับปีนี้ครับนะครับหนักใจแน่นอนครับเพราะมากันชุดเต็มๆเลยครับ โอ้โห นะครับ พานพุ่มนี่ทำด้วยเมล็ดข้าวเลยนะครับบรรจงนะครับบรรจงแต้มเต็มเลยครับเติมเต็มแล้วก็ประดิษฐ์ประดอยครับ ขบวนศิลปวัฒนธรรมขบวนตำนานมนุษย์ยุคหิน 3,380 ปีครับแล้วก็ขบวนหุ่นกระบอกดนตรีไทยหุ่นกระบอกนี่นะครับซึ่งเยาวชนด่านช้างสรรสร้างมาครับนี่ครับโอ้โหท่านครับสุดยอดเลยครับนี่คือความสุดยอดครับสุพรรณบุรีของเราครับแล้วสุพรรณบุรีครับโอ้ตื่นตาตื่นใจครับ โรงเรียนวัดด่านช้าง นี่ครับอาโหท่านโจหลุยครับของเรามาแล้วครับมีทุกรูปแบบครับ โอ้กวนข่าวเช้าวันอยู่วันนี้ Amazing เลยครับ Amazing แล้วสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมาก เป็นความภูมิใจของเด็กๆเลยนะครับรู้ว่าขณะนี้ได้แสดงนะครับและเวทีเคลื่อนที่ก็เป็นเวทีที่สมเกียรติเลยนะครับขอบใจครับเยาวชนคนดีสุพรรณครับนี่นะครับ นิยมไทยอย่างชัดเจนครับนิยมไทยครับ จากนั้นครับมนุษย์หินครับ 3,380 ปี นั่นครับนั่งอยู่ข้างบนนั่นนะครับ โอ้นะครับ โอ้หน้าตา 3,000 กว่าปีครับกระบอกเมื่อวานนี่เอง นะโอ้มีฤาษีด้วย ถ้าแต่ฤาษีก็จะช่วยทำให้กระบอกมันเก่ากว่านี้หน่อย นี่แหละครับ จินตภาพนะครับ หินจริงเลยโอ้ นะครับนี่เป็นหินจริงไม่ได้หินประดิษฐ์นะครับ อาเซียนร่วมใจครับไปที่ด่านช้างนะฮะท่านดูธงนะครับเรียงตามเรียงตามเลยนะครับ นี่จาก บรูไนคัมโบเดียใช่ไหมครับธงอาเซียนร่วมใจนั่นฟิลิปปินส์นั่นเมียนมาไทยแลนด์นะครับธงมาเลเซียมาแล้วครับเอาโอเคครับ กัมพูชามาเลเซียมาเลยครับฟิลิปปินส์บรูไนอยู่ข้างหลังบรูไนโอเคครับ อินโดนีเซียมาเลยครับแล้วครับ เดี๋ยวโห อะไรครับจากมนุษย์หิน 3,000 ปีแป๊บเดียวพลิบตาแป๊บเดียวเป็นปัจจุบัน